การนิเทศติดตามโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์สายบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี โรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์สายบำรุง เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสองทับหนึ่งสอง หมู่ สาม ตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีผู้บริหารและครูจำนวน ยี่สิบห้า คน นักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบ คน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ภายใต้การบริหารงานของนายสมเกียรติ บัลลา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุวรรณา พิมพ์เที่ยง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ครบตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ สาม มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนผ่านการตรวจสอบคุณภาพและจัดกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ในระดับ สอง ดาวดังนี้ โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันจัดทำแผนงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม ให้ทุกฝ่ายงานจัดทำแผนกิจกรรม โดยบูรณาการด้านคุณธรรมในโครงการต่างๆ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนทุกคน โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ และกำหนดพฤติกรรมเชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน บูรณาการคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม อบรมส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเองให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน หนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน มีการบูรณาการกิจกรรมคุณธรรมร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการด้านคุณธรรม นักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ได้ร่วมกันคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และลงมือปฏิบัติจริง เกิดทักษะการแก้ปัญหาและทักษะการทำงานร่วมกัน มีการบูรณาการคุณธรรมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นต้น นักเรียนมีพฤติกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน จากการร่วมกันกำหนดปัญหาและหาสาเหตุ รวมทั้งวิธีการแก้ปัญหาโดยการจัดทำโครงงานคุณธรรม และมีอัตลักษณ์คุณธรรมประจำห้องเรียนของตนเอง โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม ส่งเสริมบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ผลการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณธรรม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์สายบำรุง ร้อยละ แปดสิบห้า มีคุณธรรมอัตลักษณ์ ห้า ประการของโรงเรียนคุณธรรม และโรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริม บูรณาการ และปลูกฝังคุณธรรมทั้ง ห้า ประการ ให้เกิดกับนักเรียนในการดำเนินชีวิตอยู่ภายในโรงเรียน สังคม และประเทศชาติได้อย่างมีความสุข หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนผ่านการตรวจสอบและรับรองคุณภาพ เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาวตามลำดับ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนจัดทำและเผยแพร่รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ในแต่ละระดับอย่างต่อเนื่อง สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้นวัตกรรมในการบริหารจัดการชัยสิทธิ์โมเดล ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนมีขั้นตอนดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างเป็นระบบ ผู้บริหารติดตาม นิเทศ และให้คำแนะนำในการปรับปรุง เพื่อพัฒนาด้านคุณธรรม จนได้รับการตรวจสอบคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ สอง ดาว และเข้าร่วมการประเมินเพื่อยกระดับเป็น สาม ดาวต่อไป หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ และอื่นๆ โรงเรียนจัดทำเอกสารเผยแพร่ผลงานและกิจกรรมที่สอดคล้อง และส่งเสริมให้นักเรียนเกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายการดำเนินงานด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนในการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างหลากหลาย ได้แก่ เข้าร่วมอบรมเครือข่ายเยาวชนสร้างชาติ การเสริมสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยในสถานศึกษาในจังหวัดปทุมธานี เครือข่ายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นต้น แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนจัดกิจกรรมค่ายพัฒนานักเรียนแกนนำด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนแกนนำสามารถนำองค์ความรู้ด้านคุณธรรมไปขยายผล และดำเนินกิจกรรมด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนในชั้นเรียนเดียวกัน เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ นักเรียนทุกห้องเรียนมีการสำรวจปัญหา หาสาเหตุ และวิธีการแก้ไขปัญหา นำไปสู่การจัดทำโครงงานคุณธรรมครอบคลุมทั้ง ห้า ด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นักเรียนแต่ละห้องเรียนมีการทำกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เสนอความคิดและทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยเหตุผล เช่น โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน กิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นต้น สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ การดำเนินกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลและเกียรติบัตรเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เช่น เกียรติบัตรร่วมอบรมเครือข่ายเยาวชนสร้างชาติ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กที่มีการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ยอดเยี่ยม ซีโซ โฟร์ Online Teaching Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว รางวัลระดับเหรียญเงินการประกวดมารยาทไทยระดับชาติครั้งที่ สี่ ระดับมัธยมศึกษา ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นต้น สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนและครูมีการส่งผลงานด้านนวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เข้าร่วมประกวดในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ที่มีการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ยอดเยี่ยม ซีโซ โฟร์ Online Teaching Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งครูผู้สอนก็ได้รับรางวัลต่างๆในประเภทของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทมัธยมขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ ในการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบ สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น ภายใต้โครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ของสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานี มีการร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ทำให้พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของนักเรียนลดลง สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ครูผู้รับผิดชอบในโครงการกิจกรรมต่างๆด้านคุณธรรม ดำเนินการประเมินผลและนำข้อมูลมาสรุปผลการดำเนินการให้เป็นไปตามแผนงานของโรงเรียน สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน นักเรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมร่วมกับนักเรียนจากโรงเรียนอื่น เช่น เข้าร่วมอบรมกิจกรรมเยาวชนสร้างชาติ เข้าร่วมอบรมเครือข่ายเยาวชนสร้างชาติ การเสริมสร้างพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตยในสถานศึกษาในจังหวัดปทุมธานี กิจกรรมสภาเด็กและเยาวชน กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ กิจกรรมแนะแนว เป็นต้น สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด ของปีที่ขอรับการตรวจสอบ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคิดเป็นร้อยละแปดสิบห้า โรงเรียนชัยสิทธาวาสพัฒน์สายบำรุง ได้ดำเนินกิจกรรมด้านคุณธรรมตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาวครบถ้วนทุกข้อ และมีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ทำให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรและนักเรียนของโรงเรียนชัยสิทธาวาสพัฒน์สายบำรุง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประพฤติ ปฏิบัติตนอยู่บนพื้นฐานคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด เป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนและสังคมสืบไป ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน องค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวนำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด